ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำ Makeup Tutorial นะคะ หายไปนานแบบมาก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 เลยนะคะ วันนี้อยากมาทำเพราะว่าสืบเนื่องมาจาก personal color ที่เปลี่ยนไปของมอสค่ะ เนื่องจากแบบไปย้อมผมมา จริง ๆ แล้วคนเราอ่ะมันมีสีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วสีเราก็เปลี่ยนไปทุกวันนะคะ ตื่นมาแค่ผิวอย่างเดียวเนี่ย บางวันก็คือแบบว่าเทาเยอะ บางวันเทาน้อยเหลืองมากเหลืองน้อยชมพูมากชมพูน้อย มันก็คือแล้วแต่มันก็เป็นอะไรที่เราเองเนี่ยสมควรที่จะแบบว่าพิจารณาแล้วก็เรียนรู้ไว้นะคะ ถ้าสมมติว่าอยากจะสวยที่สุดใน everyday เนี่ยเราแบบมีทางปรับแก้อะไรได้บ้างนะคะ แล้วนอกจากสีผิวที่เปลี่ยนไปใน everyday แล้วก็ยังมีสีผมอีกนั่นเองค่ะ ทุกครั้งที่สระมันจะมีการว่า สีสีเปลี่ยนนะเนาะแล้วก็ยิ่งสีเสื้อผ้าที่แบบเป็นเงาสะท้อนขึ้นมาบนใบหน้า แล้วก็ทั้งหมดบวกรวมกันเป็นแบบ contrast อะไรที่มันค่อนข้างเยอะมากๆเลย คือจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เรา perceive ได้ด้วยดวงตาเราอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่เคยเอาแบบ คิดว่ามันแบบอะไรมายังไง อะไรทำให้เกิดอะไร แต่ว่าเราจะรู้สึกได้นั่นเอง <laughs> เอาเป็นว่าสรุปเลยว่าหมออะตอนนี้รู้สึกว่า contrast ตัวเองอะมันสูงขึ้นมากๆๆจากผมนะคะ ปกติหมอจะผมอ่อน แล้วตอนนั้นจะเรียกตัวเองได้อย่างเต็มปากว่าเป็น soft autumn ด้วยความสีเหลืองของเราอะเนาะแบบผิวที่ค่อนข้างไปในโทนอุ่นติดเทาอะแล้วคราวนี้ <laughs> แล้วพอหมอจะไปย้อมผมเข้มมา แล้วแบบ makeup เดิมๆที่แบบเคยว่า work อะวันที่เดินออกมาจากร้านทำผมก็จะรู้สึกเก้อเขินเสมอเลยเวลาร้านทำผมขอถ่ายรูปอะหมอจะรู้สึก สีผมมันแบบไม่ไปกับสี makeup แบบอย่างแรงแบบตีกันมั่วไปหมดเลยอะนะคะ ทุกวันเลย work out อยู่นานพอสมควรก่อนที่จะแบบว่า หา makeup ที่ลงตัวกับสีผมนี้นะคะ ที่แบบว่าเข้มแล้วมีประกายแบบในกล้องมันจะยังดูแบบเหมือนจะส้มอยู่ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเข้มเข้มเขียวเขียวแล้วก็พอสีผมที่มันเข้มขึ้นทำให้หน้ามี contrast มากขึ้นใช่ปะจากปกติถ้าเป็น soft autumn ผมสีอ่อนของมอสอะจะไม่ค่อยสามารถใส่สีดำได้ตามแบบหลักการ เพราะรู้สึกว่าเงาจากเสื้อมันมันจะสะท้อนแบบขึ้นมาให้ทำให้หน้ามันแบบดูกลืนดูกลมไป แต่ว่าตอนนี้ตัว contrast เราอะมันขึ้นมาสูงแล้วค่ะ แบบตัวกรอบผมที่สู้อยู่กับกรอบหน้าเนาะสีดำจากเสื้อผ้าไม่สามารถกลืนเราได้แล้วนะ แต่ว่า in a way still หน้ามันก็ยังแบบต้องมีอะไรอีกที่แบบสีมันต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ความแบบแรงอะไรอย่างเงี้ยมอรู้สึกว่ามันมันต้องมาพูดกันแหละนะคะ ก็คือเราก็พูดกันมายาวมากเริ่มกันเลยดีกว่า จะเป็นแบบเมามอยหอยสังตะเข็บนะเผื่อเพื่อนๆที่แบบคิดว่าปกติแบบสีผมเข้มกันแล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะได้ใช้คืออะไรรู้รู้ป่ะทุกคนรับปริญญาไงคือเขาก็จะบังคับให้เราผมสีเข้มแล้วแบบหลาย ๆ ครั้งเราก็จะชอบไปย้อมใกล้ ๆ วันเนาะแล้วมันก็จะแบบเนี่ยเข้มผิดธรรมชาติ เริ่มที่น้ำตบตัวแรกนะคะ อันนี้เป็น The Treatment Lotion จาก La Mer นะคะ เป็นสูตรใหม่ ค่ะทุกคนปรับมาให้แบบให้ความชุ่มชื้นยาวนานตลอดทั้งวันทั้งที่เนื้อเขาแบบบางลงนะแบบว่ามันจะค่อยๆปล่อยความชุ่มชื้นมาตลอดทั้งวันมอสอะคุ้นเคยใช้คำว่าคุ้นเคยกับน้ำตบลาแมค่อนข้างมากเลยนะแต่ว่าได้ใช้หมดขวดจริงๆอะน้อยเพราะอะไรรู้ไหมจะโดนแท็บเสมอนะคะจากทุกคนข้างกายไม่ว่าชายหรือหญิงแฟนมอสก็ชอบพี่สาวอะก็ชอบอะไรเงี้ยทำให้เราเป็นแบบอ่ะอ่ะอ่ะเอาไปก็ได้นะแบบมอสว่ามอส come across มันไม่ต่ำกว่าสิบขวดอะแต่เนี่ยขวดเนี่ยดิฉันจะไม่ยอมให้แล้วค่ะทุกคนอ่ะแล้วก็มอสไปเรียนแต่งหน้ามาเพิ่มด้วยนะคะอะไรที่เกี่ยวกับแบบอุณหภูมิอะค่อนข้างสำคัญมากๆในการที่ทำให้เมคอัพเราติดทนเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการดีที่สุดถ้าสมมติว่าเราจะใช้หน้าเราแบบเพิ่งอาบน้ำล้างหน้าผิวเราก็ยังเย็นอยู่ทำให้แบบรองพื้นเนี่ยเกาะได้ดีแล้วก็เวลาทาสกินแคร์อย่าแบบบดขยี้อย่างที่ปกติหมอชอบทาเพราะมันก็จะเป็นการเพิ่มความร้อนเสียดสีเนาะแล้วก็จากการที่แบบไปเรียนมาตอนนั้นนะมันก็ทำให้รู้ว่าตัวเองเป็นคนทาหน้าแรงมากๆเพราะว่าเราเข้าใจผิดว่าเป็นแบบฝั่งฝรั่งเนาะเราต้อง warm เยอะๆเพราะว่าเหมือนผิวเขาอะด้วยสัญชาติเชื้อชาติมันหนากว่าเราค่ะทุกคนแบบมันรับตรงนั้นได้มันแบบต้องต้อง warm ผลิตภัณฑ์บวกกับอากาศเขาแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราอยากให้มันแบบผิวเราค่อนข้างเย็นนะคะแล้วก็น้ำตบก็ช่วยได้แล้วก็สเปรย์แบบ ฉีดใกล้ๆเลยนะเพื่อความแบบคลายอุณหภูมิผิวนะคะ เราจะขอทาเซรั่ม The Essential Reviving and Nourishing Facial Serum ค่ะ ทาแบบไม่แรงนะคะเสร็จแล้วก็แบบเนี่ยทำอย่างเงี้ยให้รู้ว่ามันแบบซึมลงไปจริงๆทาอ๋อแล้วจะบอกว่าใช้เมคอัพนี้ในการไปถ่ายแบบมาแล้วด้วยนะคะก็การันตีความรวมกันแล้วยังกลมกล่อมแล้วก็แบบถ่ายรูปขึ้นอยู่ค่ะเสร็จแล้วก็กันแดดกันนิดนึงนะคะตอนนี้อินกับอันนี้อยู่อาจจะเคยเห็นมอสพูดในหลายๆที่นะคะ Perfection Mist Solly น่าจะน่ารักมากเป็นแบรนด์คนไทยนะคะเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบาเป็นแบบสเปรย์เลยค่ะก็เป็นออร์แกนิกด้วยนะคะถ้าสมมติว่าใครแบบว่า conscious ตรงนั้น concern ว่าเฮ้ยแบบผิวแพ้ง่ายต้องการความแบบธรรมชาติขั้นสุดแล้วมาว่าอันเนี้ย work มากกับการแบบพกไปเติมต่างๆนานาเหมือนพกน้ำหอมขวดสวยๆไปหนึ่งขวดค่ะ Skin looking ready โอเคมาต่อที่อันนี้นะคะให้เป็น favorite ของสุดยอด favorite มอใช้มาแบบ the whole year แล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ใช้ฉันเป็นคนสวยอะไรขนาดนั้นนะคะทั้งที่เพิ่งได้แบบรับข่าวสารว่าแบบอืมถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วเราเป็นสาว autumn ไม่ควรใช้อะไรที่วาวมากนักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ต่อให้แบบเรียนมาแล้วอ่ะก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่ามีเธอมันจะดีกว่านะ อะไรอย่างนี้นะคะ มันดีมากเลยอะค่ะทุกคนทำให้ผิวนวลเนียนแล้วก็เงาแต่ไม่ได้เงาเวอร์ แล้วมอก็รู้สึกว่าเวลาลงรองพื้นต่อไปแล้วอะมันสวยกว่าด้วยจริงๆแบบช่วยให้รองพื้นเราแบบ smooth แล้วก็เกาะอยู่ เนี่ยค่ะทุกครั้งที่ทาลงไปแล้วจะรู้สึกเหมือนแบบฉันเป็นโมเดลที่เตรียมผิวมาอย่างดีมากรู้สึกว่าเดินแค่เนี้ยก็ก็สวยได้แล้วเอ้ยอะไรขนาดนั้นทั้งที่แบบว่าก่อนหน้าเราอาจจะเป็นนอนน้อยกินเหล้ามาไม่ได้ล้างหน้าสะอาดมากนะแต่พอทาไปแล้วรู้สึกว่าอุ้ยเหมือนผิวจริงเราสวยมากนะคะจะใช้จนวันตายค่ะว้ายแรงมากแรงมากโอเคอันนี้คือเบอร์สี่นะคะที่มอใช้เป็นเบอร์ medium นะคะเขามีแบบเฉดสีให้เลือกแบบ มาค่ะงานรองพื้นนะพูดถึงรองพื้น of choice คือถ้าแบบชนะชัวร์รอดชัวร์นะคะทั้งปีที่แล้วอะมอใช้อันนี้ตลอดเลยให้เป็น favorite นะคะ Please Filter นั่นเองค่ะอันนี้คือแบบไม่ได้อวยเพื่อนคือมันแบบดีมากๆจริงๆมอชอบมากๆนะคะคุมมันดีมากเนื้อไม่ได้หนาปกปิดติดทนสวยทั้งวันผ่องเด้งไม่มี drop ชอบมากๆปกติใช้เบอร์สองใช้จนหมดไปแล้วนะคะอันนี้คือหลอดใหม่ศูนย์สองเบจก็จะเป็นเบอร์ที่ค่อนข้างพอดีผิวและไม่ต้องผสมก็คือรอดแต่ว่าพอสีผมมันเข้มขึ้นนะคะ somehow หน้าแบบถ้าสมมติว่าเป็นสีปกติเกินไปอะบอลรู้สึกว่ามันมันลอยมากแล้วก็ถ้าสมมติว่าขยับเป็นเบอร์สามนิดนึงอะมันจะดูแบบโหมันมันดูเซ็กซี่มีพลังแล้วก็ดูแบบว่าส่งมากๆเลยนะคะก็สองอันนี้ผสมกันแต่ว่ารองพื้น of the moment ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วนะคะน้องนาสตัวนี้นั่นเองค่ะว่าอันนี้ก็จะเป็นสีที่แบบค่อนข้างพอดีผิวของมอสนะคะใช้สี Devil อยู่ค่ะมันจะแบบเขาเคลมว่าจะมีแบบการบำรุงเป็นส่วนประกอบค่อนข้างเยอะแล้วก็สบายผิวอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นแสงสวยนะ ตอนแรกก็จะมีความเงาหน่อยแต่ว่าทิ้งไว้สักพักน้องเขาจะยิ่งแบบเซตตัวแล้วก็เป็นธรรมชาติขึ้นไปอีกส่วนตัวคิดว่าเหมาะกับแบบการเป็น everyday รองพื้นเพราะว่าถามว่าทาแล้วสวยไหมช่วยอำพรางผิวไหมใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ตึบมากแบบที่เราจะแบบต้องมาเสี่ยงอุดตันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
No, I can't, just can't 가져 내 맘을
ถามว่าบิวได้ไหมนะคะลงไปเสร็จแล้วชั้นหนึ่งก็เนี่ยสามารถมาเพิ่มได้มันก็แบบเพิ่มการปกปิดมากขึ้นนะคะแต่ว่าตัวนี้มองว่ามันไม่ได้มีฟีเจอร์เรื่องแบบควบคุมความมันอะไรมากมายซึ่งโดยส่วนตัวแล้วอ่ะชอบให้รองพื้นนะค่อนข้างไปทางแบบแมทเกาะหน้านิดนึงอ่ะ
멍 청해 상상만으로도 좋은 상상만으로도
เราว่ากันด้วยเรื่องของอุณหภูมิผิวนะคะคิดดูถ้าเพื่อนๆทารองพื้นที่มันแบบหนาตึบแน่นปกปิดอะผิวเรามันก็จะแบบว่าคลายความร้อนไม่ค่อยได้หายใจไม่ค่อยได้นะคะทำให้มันแบบว่าเอือดเร็วด้วยบางส่วนนะคะผิวมันต้องเริ่มใช้งานตั้งแต่เราลงรองพื้นเลยอะค่ะทุกคนมันก็เลยจะแบบลดความติดทนนะถ้าสมมติว่าลงบางได้ก็จะ work กว่าในแง่ของความแบบว่าติดทนค่ะทุกคนมาต่อกันที่งานแก้มนะคะอยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆเราพอแล้วหรือยังกับ blush on เนื้อวาวนะคะบางคนมากๆจริงๆที่จะทาแล้วรอดนะคะคือส่วนใหญ่มันจะแบบสวยเฉพาะบางแสงเพราะว่ามันจะมีความแบบเล่นแสงเล่นเงานะคะแต่ว่า สังเกตหรือไม่ว่าบางมุมหน้าเราดูแบบบุบลงไป กับ blush on ที่แบบว่าวาวจัดนะคะ แต่คือเข้าใจว่ามันจะเป็นบางลุคที่มันลอดอยู่แล้วก็บางแสงนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าสวยไม่ค้านสายตาจริงๆแล้วอะส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อ matte ค่ะทุกคน แล้วก็เลือกเนื้อ matte ที่ถูกใจถูกต้องนะคะสำหรับมอสคืออันนี้ค่ะ Laura Mercier Bellini นะคะ ชอบมากด้วย formula อะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่ง work เข้าไปใหญ่นะคะ Happy to say ว่าไม่ว่าสีผมเข้มอ่อนอันเนี้ย work หมดถ้าเพื่อนๆแบบผิวแบบโทนแบบอมเหลืองนิดนึงนะคะ จะชอบแล้วก็ถ้าชอบโซนส้มอันเนี้ยยังไงก็ชนะ Bellini ไปซื้อนะคะ แต่ว่าสมมติว่าประหยัดหน่อยก็ตัวนี้ก็ได้ สีมันจะต่างกันนิดนึง อันนี้จะมีความแบบว่าตุ่นกว่านิดนึง แล้วก็แบบเข้มกว่านิดนึงนะคะ Peripera นะคะเบอร์ ศูนย์สอง Milk Tea Coral ค่ะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมานำเสนอสิ่งนี้ เพราะว่าคือฮาเพิ่งออกนะคะสำหรับ Super Mom Palette แก้มนะคะ อันนี้คือ featuring กับ character สุดโด่งดังจากประเทศเกาหลี Standard Love Dance นะคะ ข้างในก็เป็นโอ้ blush on เก้าสีมอสว่าน่าเก็บอะบางครั้งเราแบบอยากจะแบบหยิบออกมาแล้วก็รวม blush on ไว้ในหนึ่งเดียวนะคะอันนี้คือ เก้า ใช่ไหม matte ไปแล้ว แปด นะคะ มีอันนี้ที่แบบว่ามี shimmer ผสมอยู่เล็กๆ สีที่แบบดูแบบนิ้วๆอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วปัดออกมาเราก็เห็นชัดมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือระวังวันนี้เราจะใช้สีนี้กันค่ะ เห็นไหมว่าปัดนิดเดียวนะคะ สีก็คือแบบขึ้นแล้วชัดแล้ว ปัดเยอะนิดนึงได้นะ เพราะว่าแบบมอสรู้สึกว่าผมเข้มอะเราต้องการแบบสีที่แบบไปแข่งนิดนึง เราต้องมีอะไรที่แบบจัดจ้านขึ้นมาไม่งั้นหน้าเราอะแบบแบนแล้วก็จมลงไปนะคะ นอกจากเพื่อนๆจะอยากได้ลุค monotone ที่แบบดูแบบขาวดำดูแบบคิมเคที่มันแบบนูดจังเลย แต่ว่ามอสชอบให้ดูแบบ lively มีสีสันยังมีความแบบว่าสดใสแม้เราจะแบบใส่สีดำอะค่ะทุกคน มาต่อกันที่ตานะคะทุกคน มันเป็น era ใหม่ของการแต่งตาของมอสค่ะ เชื่อว่ามอสคนนี้เมื่อ สอง ปีที่แล้วถ้าไม่เห็นตาแบบนี้ชีจะแบบไม่พอใจแล้วอยู่ไม่เป็นสุขมากๆเลยนะคะ เพราะว่าฉันจะแต่งตา matte จ้า Oh my god เข้าใจมาเข้าใจดีว่าหลายๆคนชอบความแบบ glitter ความพุ่งโดยเฉพาะสาวกช่อง MOSSTER ที่เราแบบเคยชินกับการที่มันกับเพชรเม็ดแบบใหญ่มากตะโกนมาก มอสยังตะโกนอยู่ในบางจุดในบางลุคนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะบอกว่าเป็น new way ที่แบบอยากจะชักเชิญชวนให้เพื่อนๆ มาลองทำกันดูนะคะ มันจะแบบ
ฉันไม่ได้อายแชโดว์สวย
แต่ฉันสวย energy ดีเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเราจะเลือก base ที่เซตตัวบาง แล้วก็ค่อนข้าง matte แล้วก็สามารถ cancel พวกแบบความความคล้ำที่อาจจะมีโดยเดิมของเรานะคะ ดีที่สุดก็คือแบบ eye base แต่ว่าหาไม่เจอค่ะ ก็เลยคว้าสิ่งนี้ได้แล้วมันใช่ค่ะ เป็นแบบ liquid lipstick นะคะของ Stylenanda จะใช้น้อยๆนะ เพราะอันเนี้ยก็คือแบบสีแรง แต่ว่าโทนสีมันแบบถูกต้องค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆขาวกว่านี้อาจจะต้องเป็นแบบอะไรที่นูดกว่านี้ แต่ว่าติดส้มนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเข้มได้ เพราะว่าด้วยความแบบเราอยากจะแบบเน้นเน้นสีให้มันแบบอิ่มนิดนึงด้วยแหละ ตรงนี้เบาๆเบาๆเบาๆทาให้ชิดถึงแบบขอบตานะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่แบบเราเข้มที่สุดมันก็จะอยู่ตรงแบบใกล้ขอบตานี่แหละ ข้อดีก็คือมันติดทนมากๆ แล้วก็คือประหยัดด้วยไงแล้วก็ทำให้เพื่อนๆดูแบบ skillful แล้วหนึ่งนะ หัวค่ะไปให้ถึงแต่ว่าเบาๆนะคะ มันจะช่วยทำให้ตาใต้ตาเราอะดูไม่คล้ำด้วยแหละ เพราะว่าสีส้มมันไปฆ่าแบบความคล้ำของสีดำ และอายแชโดว์ที่อยากแนะนำนะคะ work มากๆสำหรับลุคประมาณนี้ แล้วก็ยิ่งถ้าเพื่อนๆเพิ่งเริ่มแต่งหน้า อยากจะแบบซื้อสักแบบ palette หนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยได้ใช้ makeup แบบ newbie friendly นะคะ อันนี้คือแนะนำมากๆจาก Etude มอสซื้อมาเองนะคะ Play Color Eye Mini Object Antique Candlestick คือแบบเป็นสีที่แบบได้ใช้จริงทุกสีอะค่ะทุกคน แล้วก็แบบเป็นสามสี matte ที่แบบสวยแน่สำหรับคนผิวแบบอุ่นๆนะคะ ก็คือแตะเบาๆก็แบบอืมได้จาก glam ไปถึงนะคะ บางคนก็คือถ้าสมมติว่ายิ่งแต่งหน้าไม่เป็นอะป้ายสีนี้สีเดียวก็คือได้ แต่ว่าถ้าอยากได้เนื้อ matte แบบแต่งรูปตานิดหน่อยได้ แปะลงไปง่ายๆนะคะ แปรงอันนี้ก็คือแบบง่ายๆเลยจากเมลินดา ดึงคุม dolly eye ไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้ เพราะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไปลงสีอ่อน ตรง dolly eye มันก็จะยิ่งเห็นชัดอายแชโดว์เนื้อ matte ที่ละมุนนะคะ บางครั้งคือแบบ มันไม่ใช่ matte ยุคก่อนๆที่มันจะดูแบบ patchy แบบ blend ไม่ค่อยไปอะต้องเป็นแบบเนี่ย matte สมัยใหม่ยิ่งแบบเกาหลีคือมันจะใช่มันจะได้เลยนะคะ แล้วก็ Etude ราคาแบบน่ารักค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาต่อกันที่สีเข้ม มันก็จะมีความว่าแบบไม่ bright อะแต่ว่าสวยมันจะ work นะคะ กับแปรงหัวตัดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าสิ่งเนี้ยมันแบบทำหน้าที่ได้ดีมากถ้าสมมติว่าอยากจะแบบต่อหางตาล่างออกมาเป็นแบบชาวเกาหลี แต่ว่าลุควันนี้มอจะอยากให้มันแบบดู clean แล้วก็สดใสหน่อยนะคะ เนี่ยแต่เห็นปะว่ามัน so effortless แค่แบบตวัดไปแล้วก็คือเสร็จแล้วสำหรับการสร้างแบบหางล่างอะแล้วก็มาต่อที่อายไลเนอร์นะคะทุกคนมอได้เซตนี้จากมิลเล่มา Open Your Eyes คือครบเลยสำหรับความอายไลเนอร์นะคะ ก็คือมีเส้นขาวด้วยสามแท่งในนี้ก็จะเป็นแบบดินสอ น้ำตาลดำขาวสำหรับแบบปรับแต่งรูปตาให้มันแบบว่าเรียวยาวเกาหลีอ้อนใจสุดๆนะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้แท่งที่เป็นแบบเมจิสีดำสำหรับอายไลเนอร์นะคะ เราต้องการเส้นคมที่ไม่ดุนะก็เลยจะใช้เป็นแบบเมจิค่ะ แล้วก็จะใช้ความแบบค่อนข้างเส้นบาง แล้วก็ชิดโคนได้ที่สุดนะคะ เข้าไประหว่างด้วยเพราะฉะนั้นอายไลเนอร์ที่ดีเนี่ยมีผลมากๆเลยนะคะ หา formula ที่มันใช่สำหรับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เส้นเนี่ยก็จะแบบว่าเปิดออกไปหางก็จะค่อนข้างแบบออกข้างเพื่อเป็นการต่อตาไม่ได้แบบว่าเน้นเฉี่ยวขึ้นแบบฝรั่ง แต่ว่า in a way มันจะทำให้ตาเพื่อนๆแบบเฉี่ยวแล้วก็เปิดขึ้นนะคะเหมาะมากกว่ากับลูกตาคนเอเชียนั่นเองเนาะแล้วก็ดูดีๆนะคะว่าถ้าสมมติว่าลูกตาเพื่อนๆเป็นยังไงอ่ะคือแบบอย่าให้เส้นเนี้ยเส้นที่เรากำลังจะลากอะค่ะมันไปแบบชนกับเส้นตาสองชั้นเส้นมันจะ cross กันเส้นที่ใช่แล้วมันก็จะไม่ได้มาสุดชิดขอบตาถึงแบบจบบริบูรณ์ตรงนี้แล้วค่อยยกขึ้นเหมือนฝรั่งนะคะมันจะแบบเป็นว่าง space ตรงนี้นิดนึงถ้าอยากได้คลิปแยกแบบละเอียดแบบ อร่อยอร่อยเลยอะคอมเมนต์เข้ามานะคะสำหรับที่มัน work กับรูปตาหมอดำหมอชอบเริ่มที่แบบกลางตาแล้วก็ลืมตานะคะกระจกแบบขนานกับหน้าแล้วก็ค่อยๆไป ประมาณนี้นะคะแล้วก็ส่วนตรงที่เราอยากให้มันแบบตาเราชัดขึ้นอะขยี้เข้าไปในโคนขนตานะคะแต่ว่าอย่าขยี้เลยนะแล้วก็ยิ่งตรงหัวตาของมอสอะ eye line มันแบบเพเยอขึ้นเองเพราะฉะนั้นก็คือต้อง ระวังแล้วตาเราสองข้างอะมันก็เพเยอไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองเล่นกันดูว่าแบบตาไหนตรงไหนต้องเขียนหนาตรงไหนต้องเขียนบาง แต่ขนตานะคะสมัยก่อนจะเป็นแบบชอบแบบดัดแล้วก็คือแบบ full effect อะเอาให้มันแหงนสุดนะคะก็สะใจดีในลุคที่แบบต้องการความแบบ powerful มากแต่ว่ามันก็จะดูแบบไม่ได้สบายตาเท่ากับการแบบว่าค่อยๆไล่ให้มันงอนออกมาค่ะแต่ว่าก็แล้วแต่เลือกใช้นะคะแล้วก็งับเข้าไปเบาๆก่อนแล้วก็คือจัดว่าอ่าตรงนี้อยากให้เปิดขึ้นเส้นกลางตาก็คือควรจะแบบว่างัดขึ้นแล้วแบบตรงหัวตาก็คือเข้ามาตรงหางตาก็คือห่างๆหน่อยแต่ว่าระวังดัดเองค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าให้มันหนีบหนังตานะคะแล้วก็หนีบเบาๆฟึบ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 ไล่ออกแล้วก็ตรงปลายนะคะแบบแหงะมือขึ้นค่ะ ก็ปัดมาสคาร่าเลยนะคะทุกคนมอสก็ยังชอบปัดให้แบบโคนมันชัดเจนอยู่แล้วก็ตรงปลายเนี่ยก็ค่อยๆ เส้นที่เราต้องให้ความสนใจนะคะคือเส้นกลางตาตรงนี้มันก็ช่วยแบบเปิดตาเราได้ดีนะคะตรงหางเนี่ยก็คือปัดให้โดนแต่ว่าไม่ต้องไปเน้นอะไรมากนะไม่งั้นมันก็จะดูแบบแข็งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงหางอ่ะแบบถูกนำสายตาไปแล้วด้วยอายไลเนอร์นะคะมันก็แบบเปิดตาไปแล้วระดับหนึ่ง แล้วก็ส่วนขนตาล่างนะคะมอสจะแบบปัดน้อยมากๆนะคะเพราะว่าจะต้องการความแบบหน้าดูแบบลิฟต์ดูยกดูเด็กขึ้นสำหรับลุคนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันแบบดึงลงเยอะๆอย่างที่ปกติมอชอบทำอะหน้ามันก็จะดูแบบหนักๆอีก เป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับงานคิ้วนะคะมอก็จะใช้มาสคาร่าอันนี้นั่นแหละนะคะค่อยๆปัดลงไปเพราะว่าผมเราอ่ะมันเข้มขนคิ้วเราก็คือแบบต้องต้องขึ้นไปสู้นิดนึง พอปัดไปแล้วนะคะก็ค่อยมาใช้ดินสอเนี่ยในการแบบเติมหางเพิ่มความยาวนิดนึงนะคะเพราะว่าเอออายไลเนอร์เราต่อไปค่อนข้างที่จะยาวเพราะฉะนั้นแบบคิ้วมันก็ควรจะแบบเออยาวไปไปถึงอะ ตรงท้องคิ้วตรงนี้นะคะสำหรับลุคนี้มอจะไม่ได้เข้าไปถมมันมากเพราะว่าอยากให้แบบหน้ามันมีความแบบเซ็กซี่นิดนึงนะคะคิ้วก็จะแบบสามารถยกโก่งได้ตรงนี้นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันพอแบบถอยมาดูแล้วอ่ะมันก็ยังไม่ได้เป็นคิ้วที่แบบ โค้งมากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับงานปากนะคะ เอาฟองน้ำขึ้นมาในการแบบว่าเคลียร์ contrast ก่อนระหว่างเส้นปากเรากับงานผิวนะคะ ไม่ได้แบบกลบสีปากเดิมนะคะ แต่ว่าคือต้องการให้มันแบบ blur เข้าไว้ แล้วก็จะมาใช้ Airy Rouge Matte Tint จากเมลินาค่ะ ชอบสีนี้นะ มันจะแบบไม่ได้นูดแบบปกติสีที่เราใช้นะคะ แม้แบบมันถือมันจะดูนูดและสีมันจะแบบ suggest ว่านูดแต่ว่าสำหรับมอสพอทาไปแล้วมันก็ยังยังค่อนข้างแบบมีสีเกินไปแล้วสำหรับ palette ตอนนี้นะคะ เนื้อเขาจะดูเหมือนแบบว่า เออ ลงไปเป็น liquid ฉ่ำๆหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเซตเป็น matte ค่ะ มันจะมีความ tint อะลงไปกับเนื้อปากเราด้วยนะ อ่าสีสันเสร็จแล้วเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าคมจริงค่ะ มีความแบบว่าตัดกันของสีค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้ดูดุเกินไป มันจะมีสีต่างๆ เข้ามาแบบให้มันยังชุ่มชื้นหัวใจบ้างนะคะ เสร็จแล้วมันจะมาทาแป้งนะคะ อันนี้ตื่นเต้นเป็นการลองใช้ครั้งแรกของมอสนะคะ Karon Beauty นะคะ น้องฟุกกาลันส่งมาให้ค่ะ ก็เป็น translucent ของเขานะคะ ที่เคลมว่าใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ แบบเฮ้ยทำดีมากๆนะคะมอสแอบเข้าไปดูในแบบ ไอ จี ของน้องเขาโหภาพเพิ่มนี่คือแบบว่าฮอลลีวูดมาก โดยส่วนตัวแล้วสนับสนุนในความสิ่งจุดยืนของน้องเขาที่แบบว่าลดทอน standard of beauty คืออะไร เราสามารถสวยได้ในแบบของเรานะคะ แล้วก็ตัวน้องฟุกเองสามารถพูดเรื่องนี้ได้อย่างแบบใช่เลยน้องคือเขาแบบมั่นใจในความแบบต่างของฉัน แล้วก็ถามว่าสวยไหม ก็สวยไงดูน้องเป็นตัวอย่างนะคะว่าเออ ถ้าเราว่าสวยคนอื่นก็จะต้องเห็นตามเราค่ะ เพราะว่าก็สวยจริงค่ะ อ่านี่นะคะ เป็นแป้งที่แบบว่าตอนนี้ดูเป็นแบบเหลืองๆหน่อยนะคะ คาดหวังได้ในความว่าเรื่องราวของ Brighten นะคะ แล้วก็สิ่งนี้คือแป้งที่แบบเออดูเข้าซอกเซตใต้ตาได้ดีนะคะ แล้วก็แบบแอบทำนู่นทำนี้ได้อีก ว้าว ลายอลังมากนะคะ แล้วก็มีกระจกในตัวน้ำหนักเบานะคะ เป็น cardboard ที่สามารถพกไปกับกระเป๋าเครื่องสำอางได้ดีมากๆ ทุกคนขอให้ดูรายละเอียดเนาะเขามีความว่า เออ ปั๊มเงาต่างๆ เออทำดีค่ะทำดี ขอจับเนื้อก่อน บางเบา เราก็ไม่ได้แบบฝุ่นฟุ้งขนาดนั้นนะคะ คือแบบปัดแล้วแบบไม่ได้แบบเห็นปะว่าไม่ได้แบบ <laughs> เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยตื่นเต้น หุยหุย หุย คน หน้าเนียนผ่อง อันนี้เกินคาด นี่เกินคาดไปไกลมาก หน้าน้องฟลุกอะถ้าทุกคนดูอะจะรู้แบบเฮ้ยทำไมดูแต่งหน้าได้แบบกริบเป๊ะติดทนยาวนานจัง อุ้ยน้องเขาถ่ายทอดมาในสิ่งนี้หรือเปล่าคะ ดูเนียนมากค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้หนาเลย คือถ้าสมมติเพื่อนๆทำอย่างเงี้ยแล้วแบบแป้งมันฟูออกมา ก็สามารถคิดว่ามันอาจจะหนาได้ แต่ว่าอันเนี้ยไม่เป็นค่ะ เราเซตไปแล้วแบบเฮ้ยผิวมันดูบางเบา แล้วก็เอาจริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนสีรองพื้นนะ ต่อให้ตอนแรกอะมันจะมาเป็นแบบดูว่าเหลืองอะจ้าเนี่ยเห็นปะพอเซตออกมาแล้วแบบ bright bright ไม่ได้ดู matte แห้งด้านนะคะ แล้วก็อุ้ยน้องทำดีมากค่ะนี่ที่ฉันต้องให้นะคะ ในเรื่องราวของแบบทุกสีผิวมันใช้ได้จริงๆมอรู้สึกว่าตอนแรกอะอาจจะแบบอุ๊ยใน pan ดูเหลืองแบบจะทำให้หน้าเราแบบเหลืองเกินความจำเป็นหรือเปล่า Oh no it's beauty เป็น palette จาก แม็ก นะคะ ก็จะใช้แปรงน้องฟุกนี่แหละ อ๋อแล้ว contour ก็จริงๆแล้วก็แอบสำคัญนะมันเป็น gradation ระหว่างเชื่อมอะมันแบบเชื่อมระหว่างผมกับรอยต่อหน้านิดนึง และเมื่อวานมอสใส่คู่นี้ไปถ่ายแบบมานะคะ ที่ Oops My Lens เป็นลายวันที่สวยมากๆนะคะ สีน้ำตาลมันก็จะแบบลด contrast นิดนึง แล้วก็เป็นการแบบถ่ายแฟชั่น shoot ที่แบบยิงแฟลชนะคะ ก็คือใส่คอนแทคเลนส์ไว้ก็จะเป็นการแบบปัง พอก่อนสำหรับผมฟงใช้ชีวิตจริงไม่ได้เลยนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้สาระความรู้ความบันเทิงอะไรกันไปบ้างนะคะ ยังพูดคุยเมาส์มอย request ลุคต่างๆกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรือว่าจะเข้าไปคุยกันใน ไอ จี ก็ได้เหมือนกันค่ะ โอเค วันนี้มอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ